เอา แน่นเลยครับนี่ครับ ไปเลย โอ้โห ไปเลยโอ้ย เย้ ยอดยอด ถอยมาถอยมาหักมา หักตามเลยหักตามเลยหักรถตามเลย สวัสดีครับอยู่กับผมครับโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งพี่เปรี้ยวสวัสดีครับ
นี่ครับ
พี่เปรี้ยว
วันนี้
เดี๋ยว ผมได้ข่าวว่าพี่เปรี้ยวมีของเล่น ในของเล่นใหม่ใช่ไหม
ใช่
ของเล่นใหม่ของพี่เปรี้ยววันนี้ก็คือ แถ
นี่ครับ
มนี่ครับ เป็นเรือ12ฟุตนะครับพร้อมเครื่องอะไรนะเครื่องอาบอดเหรอ
เครื่องอาบอร์ด25
เครื่องอาบอด25แรงนะครับเนี่ยตัวบอลนี้เลยครับ นี่ อันนี้ เรา ได้มาในราคามือสองแต่ว่าเราไม่บอกราคาดีกว่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรามา test ดูว่า เรือ12ฟุตกับเครื่องอาบอด25แรงเนี่ยดูว่าเครื่องกับเรือ มันจะพากันรอดไหม
จะ balance กันไหมครับ
มันจะ balance กันไหมนะ พี่เปียวอธิบายให้ FC ฟังหน่อยว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นเครื่องอาบอด
เครื่องอาบอร์ดมันก็สะดวกนะกระทัดรัดหน้าเวลา ไปไปมามาแต่ถ้าเป็นหางยาวนะ มันพะรุงพะรังไหมครับ
อันนี้เรามีเทรลเลอร์ลากด้วยนะเวลาเราไปไหนก็จะได้ลง ขึ้นง่าย
ใช่
แต่วันนี้ก็ <laughs> หัดถอยลงทุลักทุเลกันนะถอยยังไม่ได้เดี๋ยวลากลงก่อนแล้วกันวันนี้
ใช่
เดี๋ยววันนี้ test ไอ้พา ไอ้เจ้าอาบอด25แรงตัวนี้กับเรือ12ฟุตนี่ไปที่ไหนดิ
เนี่ยน่าจะไปทัวร์น้ำตกบ่อเจ็ดลูกกันเดี๋ยว
อ๋อนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปน้ำตกบ่อเจ็ดลูกหลังเขื่อนนะวันนี้นะ
ปาบนก่อนปาบน เครื่องก่อน
พาสาวๆของเรานะสาวๆของเรานู่นแม่สวัสดีครับ นู่นเกดสวัสดีครับนี่ครับวันนี้มีสาวๆมาด้วย ไป เดี๋ยวผมจะต้องเข็น ต้องเข็นลง
เอาเครื่องลงก่อนดีกว่ามันหนักเดี๋ยวพอมันลงอ่ะ
เข็นลง
ไม่อยู่ไหม
นี่ฮะ เนี่ยต้องเอาลงนี่อย่างนี้เลยนะครับ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ กว่าจะลงได้ โอ้ยเพราะว่าต้องเอาออกจากเทรลเลอร์ เทรลเลอร์อย่างนี้แล้วก็ ตอนนี้เรืออยู่ที่น้ำละ วันนี้ก็มาลองเล่นบนเขื่อนก่อนนะครับเพราะว่า เรือเพิ่งได้มา ก็ยังไม่ได้ test เครื่อง test อะไรแต่เมื่อวานลองที่ภูเก็ตมาแล้วครับ เรือลำนี้ไปรับมาจากภูเก็ตนะครับ ก็เป็นมือสองเนาะ นะลองตัดดู แน่นเลยครับนี่ครับ
พร้อม
ฮะ
พร้อม
พร้อม ไปเลยไปลองเล่นเต้นสักสองนาทีเลย เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมารับ เอาขอถ่ายภาพสวยๆหน่อย ไปเลยเอาไปบิดให้สุดๆไปเลย ไปนู่นก่อนอ้อมมานี่ นี่ฮะ ไปแล้ว เรือ12ฟุตกับเครื่อง อาบอด25แล้วดับซะแล้วดับซะแล้ว
มันยังก็ไม่ชนมั้ง
เหรอโชคอีกทีโชคอีกที
นี่แต่ดับนี่ต้องไปแล้วเสียด้วยใช่ไหม
<laughs>
แต่มีไวไฟเดี๋ยวถ้ามีต้องเอาไฟต้องคนเลย
ไปแล้วไปแล้ว ได้สบาย ลองดูลองดู
จะไปยังไง
มันไม่ยกล้อใช่ไหม
ลองดูดิ นี่ฮะ
ไม่ได้คนเดียวยกล้อ
เหรอ รู้สึกว่าตอนนี้เครื่องจะหนักไป
เครื่องมันแรงด้วย เครื่องมันหนักด้วยขึ้นไหนอะ
มาขึ้นนี่แหละมา ขึ้นนี่เลย
นี่ก็ได้
เอา
ตาขึ้นไป
สาวๆพร้อม พร้อมนะ ไทเกอร์พร้อม
พร้อม
เป่านกหวีดปิดปิด
เป่าก่อน
เป่านกหวีด พอ ง่ายง่ายง่าย เอาถอยหลังก่อน อ่ะ
เกลียดตูดด้วย
ไปเลย
เรื่องสาวๆกัน
เหยียบให้มิดเลย
ตามมาเดี๋ยวเก้นี่
เออเด็กเลยครับ
นี่มันต้องแรงอย่างนี้หน่อยแล้ว เนี่ยค้ำหัวได้ นี่ฮะดู ไม่ใช่เรือปลิ้นครับไม่ใช่เรือปลิ้น
นิดเดียวเดี๋ยวเรื่อยๆก่อน
เอาไปก่อน อันนี้ค่อยๆไปก่อนนะ ให้ข้ามเชือกเส้นนี้ไปก่อน
แรงวันนี้มึงไม่ได้บิดเลย
แรง แรงแรงแรง
เรือแบบก้วนหัวลอยเลยบอก ช่วงมัน
ไอ้บิดจะไม่ค่อยได้
เออหัวลอยเลย
พอแล้วนี่ไม่ได้เดี๋ยวด้วย
ไม่เมื่อกี้พอบิดปั๊บเยอะเลยอ่ะ
มันนักเครื่องกัน
ไปเลย
นะ
เอาเลย เอา
บอกฟิว
แต่ตอนนี้หลังกูเปียกหมดแล้วตอนนี้
เรือน้ำเสื้อกระดามเลย
เออ เออ
ขั้นยับ
เช็ดหัวแล้วครับ ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ตูดเติดเปียกไปหมดแล้ว
ไม่เหลือ
ไปเลย
แรงจริงเลย ไปเลยไปเลย
มุ่งหน้าเราคือน้ำตกบ่อเจ็ดลูกครับไปเลย ไปเลยครับ โอ้ย
ทำไมได้ไว
นะ
ทำไม
แต่เป็นเพื่อนเสีย
เอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลย
ไปได้ดีมา
ดูแล้ว
แรงไหม
แรงแรงแรง
แรงนะ
เอาอีกทีเดียว ไปเลย กัดนะฝั่งนี้กัด กัดอยู่ฝั่งนี้เนี่ยตรงไปได้เลย
มาได้บาง
ลอยเลยนะ
ลองหักแบบลอย ได้แรงมากแรงมาก
นี่
เนี่ยเป้าหมายของเราน้ำตกบ่อเจ็ดลูก ตรงนี้ต้องค่อยๆเข้าหน่อยนะครับโน โอ้ย
น้ำตกเนี่ยตกกันมึง
เล่นแล้วหัวฟูเลยเหมือนกันพี่เปรี้ยว
<laughs>
ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าผมว่าเรือมันน่าจะไม่ไหวกับเครื่องเลยผมว่าตอนนี้
ใช้ได้ อ่ะ
เครื่องมันน่าจะแรงไป เนาะ
เรื่องเร่ง
ต้องหาเรือที่มันลำใหญ่กว่านี้สักนิด
ให้
สุดยอดสุดยอด
แรงไหม
แรงแรง
<laughs> เยอะเลย
สรุปแล้วผมว่านะ เครื่องแรงเกินห้ามใจตอนนี้ โอ้แต่ว่าแรงโคตรเลย โอ้
แรงใช่ไหม
ใช่ เป็นไงครับทุกคน ตอนนี้ เนี่ยฮะ คือเครื่อง อาบอดตัวเนี้ยมันเป็น25แรงไง ทีนี้มัน ผมว่ามันแรงเกินไปสำหรับตัวเรือ12 ฟุตนี่นะเอาไม่อยู่ เฮ้ย มันเชิดมันเหมือนจะบินเลยฮะพี่เปี้ยวเมื่อกี้
บินน่ะ
บินเลยอ่ะ
ยกล้อเลย
นี่เอาถือกล้องดูนี่ไม่เชื่อนี่เอานี่ดูตูดผมนี่ ไม่ใช่หกนี่ หลังเปียกหมดแล้วครับนี่ตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว
นี่ไม่มีที่เปียกแล้วนี่ตอนนี้ โอเค แต่ถือว่า ก็ น่าภูมิใจระดับหนึ่งนะพี่เปี้ยวนะ
ใช่
ก็ถือว่าเครื่องนี้ราคานี้ก็เรารับได้นะไม่เป็นไร แต่ฝากบอก FC ไปก่อน นะการทำทัวร์เดี๋ยวขอไปคิดค่าใช้จ่ายต้นทุนก่อนนะ
ใช่ใช่
ใครเข้ามาตกกุ้ง ตกปลาตกหมึก
ตกกุ้งตกหมึกตกปลาเดี๋ยวจะพาทัวร์
ข้ามไปเกาะ โอเคเดี๋ยว
ใช่
เราค่อยประมวลค่าใช้จ่ายแล้วให้พี่เปี้ยว
เดี๋ยว ไปฝึกหัดขับ
โอเค
พอดีส่วนมากจะขับหางยาว
<laughs>
เล่นอาบอร์ดนี้หัวกระเซิงเลย
ไม่เป็นไร
ไป
เดี๋ยวฝึกผมเป็นคนขับมือสองด้วยเดี๋ยว
ว่า ได้
โอเค
ตรงนี้จะเป็น
น้ำตกบ่อเจ็ดลูกเราเคยมาแล้ววันนั้น
เคยมาแล้ว
ฉิวฉิว โอ้ยหัวลอยไหม โอ้ไปแล้วครับ โอ้ นี่ดูว่าลอยไม่ลอยอ่ะไม่โดนน้ำอ่ะ โอ้โห ไปเลยโอ้ย เย้ ยอดยอด ไปเลย โอ้ นี่มารับสาวๆกับพี่คอยเพิ่มนะครับ ฮะพี่คอยลอง test ดูนะ
ลอง test เครื่องวันนี้
เดี๋ยวขากลับมึงขับกลับ
ผมก็เพิ่งกลับเพิ่งเสร็จงานมาเมื่อกี้
นะ
มันเร็วกี่เดือน
ไปให้พุ่งเลยไม่รู้ว่าเติมมา200แม่งจะหมดเลยแม่งเลยกินน้ำมันที่ไหน
กินอะไร เบนซินกิน
เปรี้ยวนั่งเอียงฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมไม่นั่งนี่อ่ะไปเลย ไปเลย แป๊บเดียวถึงไม่นาน
ไปหลังเลย
ไปหลังอีกไปหลังอีก ไปหลังอีกเลยเชิดหน้า
ไป
ดูความแรง 1 2 3ไปเลย ต่อ หัวฟูเลยเยี่ย มึงหัวฟูเลย ทุกคนมองกล้อง เป็นไงบ้างกับไอ อาบอท25แรงของเรา
ยกล้อ
ยกล้อเลยนะ
เกือบจะบินเลย
พี่คอยเป็นไง
โอเคครับ
โอเคนะ อันนี้ก็ไป test มาแล้วนะครับ บนเขื่อนนะพี่เปรี้ยวนี่ก็ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำใส่ เพื่อแช่ เครื่องเนาะ
บำรุงรักษา
บำรุงรักษานิดนึง
น้ำสักหน่อย
ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะแค่คือได้ของเล่นมาใหม่นะคือ test เฉยๆนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปไอ้ที่เรา test เรือกันนะพี่เปรี้ยวนะ กับเครื่อง อาร์บอท25 25แรงม้านะ โอ้ บอกได้เลยว่า สะใจโกเลยทีนี้ แต่บอกครับขอโทษข้อเสียนะข้อเสียนะพี่เปรี้ยว กินน้ำมันโคตรครับ <laughs> กินน้ำมันโคตร โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันทำให้ FC ดูแล้วกันพี่เปรี้ยว ปิดคลิปให้ FC หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยว รอบหน้าไม่แน่กับก่อนปีใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะไปทัวร์ทะเลกัน ไม่แน่จะไปตกหมึก
โอเค
ปลา อาจจะมีลากมันเสริมกุ้ง เดี๋ยวก็ต้องดูติดตามต่อไปครับ
โอเคครับ
ช่องโกเจ๋ง
Channel
กินเที่ยวทัวร์
ทำครัว
กับโกเจ๋ง
โอเค
แล้วเจอกันครับ
โอเค พี่ก้อยบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ